ตอนฮับเขาสู้สองข้องมีนาเศร้าลุงพาบางเด้อทุกคนเลยสบายดีกันตอนเศร้าทุกคนเนาะวันนี้ก็คือฝนตกอีกแล้วทุกคนตามเคยเลยเนาะตกเมื่อคืนนี้แห้งแหงทุกคนพากันลุกไปการเคียระตึกทุกคนเนาะลุกการเคลียประมาณอ่าสี่สามสี่ทุ่มอะไรทุกคนจดกับประมาณกับตีหนึ่งทุกคนเนาะกับตีหนึ่งเมื่อคืนนี้นะป้าแล้วตัวเคียรไล่ไล่แหงทุกคนเพราะว่าฝนตกแหงทุกคนเนาะพาฝนไปเลย มันนี้ก็คือบริกิอยางตามเพยทุกคนเนาะก็เลยว่าซีพากันอะไม่คูนเอาปุยยูเหินอะข้องเลยอู้มาเมื่อวานนี้ทุกคนเนาะปุ๋ยข้องเหินไม่จันมาเมื่อวานนี้ก็เลยว่ามัอนี่ซีพากันไปใส่ปุ๋ยซอยไม่คูนใส่ปุ๋ยส้นยางเนาะใส่ปุ๋ยเส้นยางแล้วละกันน่าจะแบบมัดโม้ยังในนึงทุกคนเจียคอทุกคนตาฝ้นเมื่อคืนนี้มันซึ่งจะเป็นวัดขนาดอ่าก็เลยว่าซีไปใส่ปุยแล้วก็เกี่ยมใส่โมวกอีกจากน้อยให้มันฮอดเคืองนึงทุกคนเนาะละกันพวกมีนาก็น่าจะได้ออกมาอมาคิดยางเนาะเน ตัวสาวบริกี้ตรงนี้แค่ตอนสวยทุกคนเนาะแต่ว่าฟ้าก็เริ่มเปิดแดดกระอกละฝนน่าจะบ่มีละเดี๋ยวจะออกไปร้านแมคคูนไทเกอร์อ่าพอสมจักทุกคนเนาะเราอีแตนออกไปโดนเติบละไม่ยักโดนตาสีน้ำล่างไปว่าเราอีแตนตั้งปูนไปทุกคนเนาะปุ๋ยไปก็ไม่อย่างเราปุ๋ดแ่าตั้งปุ๋ยไปอ่าประมาณสาเปาทุกคนและประมาณสาเปาเอาอยู่างนี้ไม่จันมือหวานนี่เลยเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปกันทุกคน ว่าซี่อาเว้ห้านอตามเวห้านอตามเขียมทางทุกคนเนาะเพราะว่าอะไรแกงกินมือส่วยโมวัซี่มีหรือเปล่าทุกคนแต่ว่าสัมสับที่แบบไปการตัวเคียนเมื่อคืนนี้อ่ะเบื้องตามเขียมทางก็มีอยู่ทุกคนนอนใหญ่อยู่ปะเดี๋ยวอาไปกันเดี๋ยวไปเจอกันตอนห้านอทุกคนนี่เดี๋ยวไปนักคอยหักนอไปทุกคนอ้าวเมื่อกี้แค่ยังเช่นเมื่อกี้ไปใช่หรอก็โดนลงเลยมีแต่นอยง่าวทุกคนนี่ได้เมื่อกี้นอหง่ายนอนนี่ก็หักไปโดอ้ เอียงก็เป็นจังสิเมื่อคืนนี้มาห้าเคียร์ให้เลยทุกคนห้ากรบห้าเคียร์นะตัวหูไล,ล่ไล่ทุกคนเลยงูฝ่างูนเหรอไงไล่แห้งไข่แค่นี้อะไันอยดิตรอห้มาไปเลยทุกคนเลยทำไมฉันทำไม่ได้กินอ้าวหักสั้นแถบนี้ คือนี่ก็เข้าไปร้อนก็เห็นอนอยใหญ่นอนหนึ่งแต่ว่าลรืมบอ้อนล่ะคือมันมือแทงตัวเคียนอะทุกคนเต็มกางถ่ายเลยมาเมื่อวาน,นเนาะเมที่เอาหมดเอาลอิซนใช่เลยมากระทางเข้าฮะเนาะเมื่วอวานนี้ไปรอดน้ำสารให้ขจาวันไปขุดนอูอ้ได้ไล่คือทรงคือได้ไล่ก่อแบบแบบนอ่นะฮะนันเขาจาบัเอาเผ่นนอตายให้มันออกมาบักง่ายก่อพี่น่ะซ้ำซ้ำเคียนเขาผ่ะ ต้องอยู่บ่ออ่าวเซ่ยนะเอ้าน้องตาปะไงเอาไปเฮ็ดน้อส้มเนาะเฮ็ดน้อส้มแบบหย่ำนี้เนาะน้อไผ่เนาะเอ่ยทุกคนน้อไผ่เนาะติร์นหอยอีกไม่หักแล้วเจอนี่นะเฮ้ยหอยหักนี่นะเฮ็ดน้องบ้านอะไรเฮ็ดน้อส้มอ่ะเฮ็ดน้องบ้านก็ได้เอ่ยบ่เป็นคนยี่ได้กิน ไปคนจอดเดี๋ยวไปเบิ้งหากเอายูเทลวันทางเข้าบ้านเถอะทางข้าวส่วนเนาะอ้าวคุก้าในสนามตอนนี้มาฮอตหนาแล้วทุกคนเดีย๋ยวมาเริ่มใส่ปุ๋ยกันสองสามนี่แทวนี้ตอนได้ขุดทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมาซีไล่เราไป็นลมพุน่นมันยักสั่นเดี๋ยวขุดใส่ขุดใส่แล้วก็ท่มหอมตรงนี้หอมสักขุดต,ต้นตาลก็ขุดดีมีนาซีใส่ทางนี้ไปทุกคนเนาะใส่ไปพูดทันทีนี้ได้ขุดลงไปหมดทุกคนเนาะพุ่นก็นตั้งว่านเนาะเพราะว่ามันอา มันสัน่นมันสิไร่ทิมพุ่นอ่ะอย่าล่มใส่กันนันกหนักตคนปุ๋ยเยองพยากรณ์ติดหนงกับ ยังบ่ไล่ทีตักอะไรทุกคนเนาะพินาลาคะใส้ใช่ป่ะอือตัวนึงใส่ันส่ง คุณแ,แถวๆเลยคุณใส่อะไรกระท่อมทุกคนนะดูส่วนไม่จางนะ้าว่าใส่กันน่าจะใส่แบบนี้ดแต่ขนตะเรีขุดเอาเพราะว่าฐานแป๊บมันสั้นสั่นเหงทุกคนมันสั่นแปบเป็นตะล,ลิง่งลงมาเลยขนาะดมันเนละๆทิมมาเลย แครัย <Workers. S 2> ังอยู่พีหคนเป็นยังอู่พีเพรา่ารถอีแตนดูขึ้นรถรถอีแตนมันมื่อุงดูคนหาเงินกันไ้างักอะไรว่าเอาลงเอาลงมาซูมประมาณห้าหกเป่าเลยะจังไปต่างเอาใช่แล้วใตัวนีมืบจจัไปต่างเลกหนักคือคิดเลยค เย่าสุราอยู่ๆลองสั่นข้าจะใส่ปุ๋ยตัวนี้ทุกคนเอาทีอ่ะที่อันใส่แบบใช่ยางเนาะว่าจะเป็นอย่างน้อยหรืออย่างเงี้สุราจะเป็นใส่ปุ๋ยตัวนี้คนน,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 อยอยนี้นยอมใส่ปุ๋ยตัวนี้ได้ปะเงินไหลมานนปุ๊บเป็นน้ำใสคนสุ๋ยมาขนาดผูกาขุดนู่นแล้วนี่นะกะขอนู่นละยังใส่ละ แล้วม oui, ันขุดกระชัลดะเจ็บเจ้บจิบๆจๆบจิบแคะตะลิง่อบทุกคนคุณคุณเน่จางห่างเอ้ยขุดไปแบบขี้ใส่ันนี้ทุกคนอ่ะใส่กิชชี่ไปเลยใส่ขึ้นมา

นัำใส่บุต้นบุยต้นบุญสีปีนึงใส่ซองเทือทุคนปีนึงใส่ซองเถืออันนี้ต้นปีค่ะดะนี่ก้นต้นหน้าใส่อีกทานต่อกันเลยนี่ เดี๋ยวแล้วก็ทุกคนดิบนะใส่ปุ๋ยก่อนเนาะจะใส่ไปหาอันนี้ก็แล้เดียวขึ้นขึ้ะเดียวทางบ้านกันได้ทุกคนไปเท้าปุ๋ยนี่ก่อนชิมละปลอกใส่ลายทุกคนเนาะใส่แบบใส่ให้มันได้ลายเลยท้งสากวันใส่แล้วให้หมึกปุ๋ยเนาะคันท้าวหมึกโบพอก็จะเอามาใส่ใหม่เนาะไปยาวข้อเห็ุเดียวกันทุกคนเอาเทอาใไปห้านอนอีกเนาะเพราะว่าห้ามานมื่กินนอนน่าจะพอกินยังบ่ทัน้น้าทุกคนเนาะ หมดเร่งเลมดซราเป่าแล้วเนาะมดปุยซ้าเป่าแล้วเขาเป่าีสินอนะ่นนเอา้าจ๊ะไหมนี่แฉลงปุ้มามูขาึ้หมาเลยอ <ab es> ุ <funnel ing> ่นอนอุนอ่น่นุออุอุุ่่นอุนอุอุ่อออน่อออน หงอขึ้นหิวลงไูจากหมูล้วพวกเธอือบบดีหมบดีแปลงเหี้ยแบบมาบุฟเฟ่ยู่าเลยอืมออโต้เอิรนออโต้กกากูกาดื้อใจไปปีกก็เข้ามาหนาุกคนเนาแต่วันน้ข้ามาย่เมันจะข้ามาทายกิจอยางอเากูก้ามากต่คุดปีกอทบังเอ บิ่งเอาแล้วป็วางานเชธอคนนเออเพอไปขุดทางนั้นก็ได้เดียดเ๋ยวใส่ขึ้นไปเธอคนต่อทุกคนมันแห้งกินน้ำใส่จ,จองหนึ่งคือว่ามีแห้งมีแห้แงใครจะยังบ่มีตัวทางทุกคนมียามมาตนนะะน้นน้นทาตัวทางเคยดที่ตัวทางจับซ่อ,เอ,องเทื่ยทุกคนเอนาะแต่ว่าตัวน้อยๆอยยาแท้งยาทุกคนเลยต้นตน้ำย่านตัวทากนะเกิดนี่เยนเกิดตัวนี้ เนี่ยฮิวนะักให้ตอนนี้วไปให้เดียวจังไปใส่เอา <c oughs> เอาทุกคนซีดแอสกับบอดแอสเอาแบบตึงนะบ่มีลม่บบ่มียังเลยฮอนได้ฮอนวะเดี <c oughs> ๋ยวไปใส่ปืนกันต๊อกทุกคนตันตันหิวนะ่อยไปไปหมดซี 4, เป่าละห้าหกเจ็ดแปดเก้าวันะ 5, 6, 7, 8, นี่เก้าเป่าทุกคนแล้วก็ยุ่มพุ่นยุ่มพุนม่นอีกห้าเป่า เอาไปเอาไปดูดูแต่สิ่งที่ก็เะกั้กเราไปเอาตรงนี้ฝนตกทุกคนยุงหินก็ไล่ไล่เมื่อวานนี้นะนางเฮ็ดนยางกินอยู่ตัวตัวหินนัะกัดตัวหินกัดเต็มข้าเลยนะตัวหินนะแล้วก็ยุงก็ไล่อีทุกคนเพราะว่าอยู่แถวมันมามันไกลกับแบบรังห้องน้ำคนละกับแบบเป so milhões, ็นเป็นห้องเป็นเป็นป้าดิอยู่แบบอยู่แคบป้านะตัวยุงระบาดไล่เหง ตอนสักวันนอนเมื่อคืนนึงอยู่ในเหิืก็คือมีตัวหีไปกัดขุดเมดืโอสูเสียเลยทุกคนเลยนะเพราะว่าขุดหมดเลยขุดใส่มาเลยทม่คุว่าขุดใส่คือแบบนั้นเลยทุกคนหมดส่วนทุกคนแดงเลยอนี่นะ อ,อันอนี้มันเป็นอันนี้นะทุกคนมันเป็นเหล็กนะแล้วแบบข่อนใชแล้วมันห้องให้ยตกจะเห็นนะมันเดยอันซ้ำมาเลยเดียยายาทาไปนี่ไปเดี๋ยวไปใส่น้ำล้างทุกคนจนตันหิวไปในทายและเฮ้ยกำลังใจให้หนูเลยนะคะทุกคนหนูเมย์เฮงหนูเมย์เมอคูดพอหรืคนนอฮอร์จะหันดิมันใช้แบบมันหนอนดี แถวนี้ก็คือไปบ้านเอาแถวนี้คือที่บ้านเอาไม่เห็นทุกคนเพราะน้ำสักไปเอาปุ๋ยเนาะพูดไปกระพริบก็นีน้บ้านบ้านคนแถวบ้านเอาเลยพอได้เมื่อยทุกคนเมื่อยหิวปุ๋ยนะหนักโพดข้าแค่หนักวะอืมประมาณสี่ห้า 45. ประมาณสิบปลายเป่าทุกคนเอาปุ๋ยป,ป,รประมาณสิบสิบห้าเป่าบอก่นแหละประมาณสิบห้าเป่า นี่เกาเป่าออยู่คนหกเป่าหกกระสอบนะคะเตรียมยาสีบ้านไาะทุกคนฮู้นนยกบ้านไทยมาไปก่อน้านไปพูดเลย

บ้านเอาบ่ายเลยคุณบ้านถอดไปเลยออกเทิร์นละเอาปุ๋ยมาเขาบอกไม่กิน น,น,นออตอนที่คุนจะทางขาบานดกคก็ <c oughs> งงอะไรง ฮึวมานปุยซือบมกเรีานัอยวมาปุกันทุกคนอบอปุ้ยาบงเบิองนเลสิบห้าหน่อยนี่เมือจะเปล่าะจิตหกแล้วเนาะเพราะว่าเพราะว่ายืนทีบเก๋าปังแม่

ขายากระยุงปตาบางฮอรเดาฮองทุกคนตรงน้่ามันถือแค่จะานเป็นห้อยเลยตอนที่บอลแดงๆนะบางทีไม่นาได้จากกันยุงร้อยสิบพู้ไปสิได้เสียยาละนี่นะมปนปีกันทุกคนเลยตอนนี้ว่าหน้าหน้าจะไหนทุกคนเนาะน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งกันทีแล้วละนี่ลงไปพูดเนาะเดี๋ยววันมะฮ่าจะทำอะไรกันต่อนะคะทุกคนเออแล้วละทุกคน คุยอีกเป่าหนึ่งโอ้บังคอดเขียนบังคอดนู่นลนเคียงติดปากมาเลยอีกเป่าหนึ่งเดี๋ยวมาว่านนซ้ำเลยนะพอดีสิบห้าเป่าไม่ให้โดนลุงลี่ทุกคนทุกคนสังเกตรถ เป็นต้นอย่างที่แบบคาดปุ๋ยคาดเนี่ยค่ะทุกคนคาดปุ๋ยคาดสาระหหานะนะมันชีอันใบยางแปะมันใบยางสีบอันนะฮะนะใบยางเป็นม่ย่องไม่แย้งทุกคนเอาแบบเกิดแบบใบหยางกระปุมบูนจะสินะใบยางกระปุมบูนนะกะต้นยางกระแห้งกระแดงทุกคนเอาเปลือกแข้งเปลือกอย่างอีกนะอย่างกต้นยางกระตายางกระโบอกแต่อันนี้องามสักก็คือส่วนวารมสักทุกคนเอาใส่ปุ๋ย ปีหนึ่งซ่องเธอทุกคนเนาะก็คือแบบยางออกดีสุดๆุดเลยบํารุงตลอดทุกคนเนาะตัดหญ้าใส่ปุยบํารุงสินะยางก็เลยออกดีดีทุกคนเนาะงางแปบพบอยซ่วงตัวเนื้อทุกคนเนาะซ่วงหน้าหน้าบอกไปฟุ้นต้นหน้าวี่หแหละทุกคนควนามผีกายเนาะป้าไปคนได้แบบเป็นเป็นโต้ทุกคนเนาะต้กลัวเนะาะก็คิดว่าที่ใ้ทุกคนทายบ้านจนแบบป้าทายบ้านก็คือวบาออกไร่แท้จะคิดประบางคนแบบบูมหูกับสิบา ใส่อันใส่ยาทุกคนเนาะความจริงบริษัทยาเลยเพราะว่าพอทินซาเป็นคนที่แบบห่วงตนงน้นยางแหย่ทุกคนเนาะแบบเป็นคนที่แพงตนงน้นยางค่ะนะเปวดเมืองจีนายางคนนี้เลียบคลิปเลยทุกคนเนาะอ่านแบบเขาจะมาเอาอยามาเอาแย่งก็จะว่าคือเมื่อกี้ค้าใครบา้บานบ้านอันไปเบื้องต้นที่อันเขาจะคิดบางส่วนคือประจำแกนเขาจะว่า กีจานคนเราทาแบบกีดโฮอดนั่นนันกระบออกทุกคนเนาะพมันาแบบกีดกีดเป็นล้มานสีออมเหมือนกระบอเมียในทุกคนนนี่แบบยางเป็ดลอยคนาได้เป็นตัเนาะบางคนทั้งยากเป็นพันพันปลายซองพันอย่างใดจะแบบเจ็ดเป็ดลอยหกเจ็ดลอยนทุกคนเนาะสองพอมสักเนี่ยเป็ดลอยได้ตักลัวที่ว่าสุดยอเเลยยางพวกมินาอย่างพท่อทุกคนอย่างผันปลายยาง ยางยางจีนกับโบ้ค่อยนะปันได้ทุกคนเนาะามจริงอย่ต้องแบบยางไทยเพราะพอมศักก็คือส่วนล่ายอทุกคนเนาะซีเป็นซ่องฮัหนึ่งมาเลยหกรอยกระสิส่วนน้อยทุกคนเนาะล่าสุดคือซ่องฮาหนึง่งเป็นยางที่แบบนําเข้ามาจากประเทศไทยทุกคนตั้งแต่นะทุกคนเพระที่งานเพืที่ติดตามตุ๊กตะเต็มเลยครน่าจะมูร์พอมศักก็แม่คูนไปทํางานอยู่ไทยนะทุกคน,น ทำงานเพดเวียคิวไทยทุกคนเนาะหล่ะกัห้าเงินซื้ออยู่ซื้ออย่างมาปุ๊บอยู่พี่พพาพอส้มศักก์ก็คืออาควมศักก์ก็คือสิอยู่กับอย่างมาแต่น้อยทุกคนอ๋ออยู่กับอย่างอยู่กับส่วนอย่างเห็ดกับอย่างมาแต่น้อยก็คือคุณสิ้นเลยนะสิน่ะก็เลยว่าเออคุณซื้อเอค่ายอย่างอยู่ประเทศไทยคุณสื้อว่าได้เงินทุกคนเนาะที่ก็จะเห็ดอย่างพะโลพล่าแล้วว่าคิวไทยก็คือจะเป็นเท้าแก่ขนนกส่วนเท้าแก้ก็จะเห็ดลายลายทุกคนที่เหนาไปายุแที่ยวระยองก็คือตะกี้จะบูคน เฮงน้อยอยู่ทุกคนเนาะเห็นทีเขาจะแบบอ่าเขาจะเห็ดเป็นอย่างแพนเนาะที่เป็นเเพนมีนาว่ามันเป็นอย่างเป็นแบบคืออันคือผ้าคนนู่นทุกคนคือคือตอวเห็ดแล้วก็แบบตาคนเนาะเห็ดแล้วละกะเอามาตาแบบยึงยึงใส่อันใส่เสี้ยงเรือว่าใส่ไม้ยังตาตามทางสินะเพราะว่าแบบมันเริ่มแข็งแล้วนมันเริ่มเป็นแล้วนะงงว่ะโอ้คือว่ามันแต่ว่าส่วนยางอยู่บนมีนาปีวนไล่แหงทุกคนออมเลยออมแค่นนั้ก็คือมีแต่ส่วนยางเนาะแถบระยองนี่ค่ะนะส่วนยางไล่ทุกัน แต่เดี๋ยวนี้โม่สิยังมีหรือว่าจะตัดทิ้มแล้ะพออยู่ไทยอยู่คนเนาะอยู่ประเทศไทยก็คืออา่าอยู่ประเทศไทยก็คืออา่าจะอ่าแบบจนอยู่ตัวอ,อย่างคนเนาะสมมติว่าอา่ามันมันเท่ามันแก้หรือบอกคิดหมดหน้าคิดบวอ้อมมันอันนั้นเริ่มสิตายแล้วกะสีมีค่ายดูคน,นเนาะความศักบอกรรว่า,วาบางทอก็ซื้อแบบอา่าเป็นส้วนบ่อสิแล้วจะกระตีราคาให้จากเส้นจากยางสิงเราถคนเนาะแต่่าอยู่ประเทศลาวถ้าสมุิว่าอ่า อย่างบออออย่างแบบมันตายไม่ใช่ก็คือตัดที่เม็ดฟืนซื้อทุกคนนอบอได้ไปนำสายพันธุประโยชน์ยั่งเลยตายก็คือตายเนาะพอาอยู่นี่ก็คือบ่มีโรงงานฮับซื้อยิงทุกคนเนาะฮับซื้อก็แค่ขี้อย่างถ้าเป็นแบบตัวถูดตัวอย่างนี่คือตายก็คือเฮ็ดฟืนบางไฟแล้วจดวทุกคนสิบห้าเป่าจะเจาะเลยเนาะ กที่อาว่าย่อยอย่างอะว่าใช้ปุ๋ยอย่างท้ความสักแล้วเชลล์ไปี้จ้ะฮะอิงใส่โมโหเด้เชลล์ไปิีอย้าทุกคนแต่ว่านาชบุษรันหรฟื่อเริ่มหมาหรอตอนนี้นะเฟเริ่มหมาเลยเ,เนี่ยละนาการปรีพิชย์ทุกคนเลยคฟื่อลงกูมาแห้งแหงงานแหงทุกคนเลย เราจาก็ใส่มวกก็าองจากใส่มวกพระก็ฝนมากันอย่างที่บดายเเนาะเดี๋ยวหน้าอย่างเปียม,มนสิบอไปพากพ้นเสาพ้นแห้งิเ,เกให้กิน้วทุกคนเลยมันองที่ไหนกินเถอะไปทานในค้อไปกินน้ำกันแล้วไปถอกอุกกันไป